สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงสัมภาษณ์พิเศษในข่าวเด่นทันสถานการณ์นะฮะเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วนะครับมีเด็กๆซ้อมกีฬากันเยอะเลยคือผมอยากจะเท้าความแบบนี้นิดนึงคือในปัจจุบันเองเนี่ยมีหลายอาชีพที่ถูก disrupt นะฮะต้องไปฝึกฝนไป reskill ไป upskill กันเยอะเลยนะฮะแต่ว่าอาชีพที่เมื่อกี้เราเห็นเนี่ยนะฮะอาชีพนักกีฬาเนี่ยปัจจุบันได้รับการส่งเสริมสนับสนุนเยอะมากๆเลยไม่ถูก disrupt ด้วยนะฮะที่สำคัญถ้าไปพูดถึงค่าตอบแทนอาชีพนักกีฬาค่าตอบแทนสูงมากๆถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่น่าสนใจแต่ก็มีความท้าทายเพราะว่าอาชีพนักกีฬาไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วอยากจะเป็นก็ไปสมัครไปเป็นนะฮะต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้พูดถึงนโยบายการส่งเสริมด้านกีฬาของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเนี่ยนะฮะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครมีที่ไหนอะไรอย่างไรบ้างที่สำคัญเรียนฟรีนะครับแล้วมีทุนแล้วก็มีการต่อยอดอะไรอื่นๆอีกเพียบเลยนะฮะวันนี้พูดคุยกันนะครับกับแขกรับเชิญครับคุณพรรณี อังคณานิจรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผอ.ครับเห็นบอกว่าโรงเรียนกีฬาของกรุงเทพมหานครเด็กๆเนี่ยเก่งไม่แพ้จังหวัดอื่นๆเลย
ค่ะ แน่นอนค่ะ
เออเพราะว่าโอ้โหนี่เขาฝึกกันตั้งแต่เด็กๆนะ
ถูกต้องค่ะและกรุงเทพมหานครสนับสนุนทุกอย่าง
อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปทีละเรื่องกันนะครับแต่ว่า
ได้ค่ะ
อย่างแรกเลยคือตอนนี้ทราบมาว่ามีการแข่งขันนะฮะเป็นการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่ณขณะนี้ที่จังหวัดตรัง
ใช่ค่ะ
คือเด็กๆก็ไปแข่งอยู่
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราทัพเราไปนะคะ นักกีฬาทั้งชายทั้งหญิงนะคะ
ครับ
ไปเกือบหมดโรงเรียนเลยค่ะ ประมาณเกือบห้าร้อย ห้าร้อยคนค่ะ
คือคือหมายถึงว่าเด็กๆที่เรียนอยู่ในโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครพอเขามีแมตช์การแข่งขันใหญ่ๆแบบเนี้ยใครเป็นนักกีฬาประเภทไหนก็ไปแข่ง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถ้ากรุงเทพมหานครเราส่งเข้าร่วมแข่งขันเกือบทุกแมตช์
อืม
และครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่า
ครับ
มันเป็นการแข่งขันเฉพาะโรงเรียนกีฬาเท่านั้น
ไม่ใช่กีฬานักเรียนนะ
ไม่ใช่ค่ะ เฉพาะโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนกีฬา ซึ่งมันมีทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อ๋อไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนกีฬาในประเทศไทยเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ ต่างประเทศก็มีนะคะ ในปีนี้เรามี ทีมที่มาจากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มาแข่งกับเราด้วยเนี่ยประมาณห้า ก็มีสิงคโปร์
โอ้โห
มาเลเซีย
ครับ
อินโดบรูไน โดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ยมาแข่งกับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าจังหวัดตรังเนี่ยเป็นชายแดนติดกับมาเลเซีย
ครับ อ๋อก็
<laughs> ก็ก็มีนักกีฬามาแข่งขันกับเราเยอะ
อ่านี่ภาพบรรยากาศน่าจะเป็นพิธีเปิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ที่พิธีเปิดเพิ่งเปิดผ่านมานะคะเมื่อวันที่ยี่สิบนะคะกรกฎาคมที่ผ่านมา
อืมซึ่ง
ตอนนี้เราก็ชิงชัยมาโอ้ครึ่งทางแล้ว
ครับ ครึ่งทางแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ แข่งกันตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยวันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบหก ก็เท่ากับว่าครึ่งทาง
ใช่ค่ะแล้วก็สรุปเหรียญล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมตอนนี้นักกีฬาเรานำชัยไปแล้วค่ะสี่สิบห้าเหรียญทองสิบเจ็ดเหรียญเงิน
อืม โอ้โห
สามสิบสามเหรียญทองแดงรวมทั้งหมดเรากวาดไปหนึ่งร้อยเหรียญแล้ว
ครับอ่า
ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะคะส่งแรงใจไปเชียร์ น้องๆนักเรียนโรงเรียนกีฬาของเราด้วยค่ะ
ครับนี่ไปแข่งกันอยู่นะครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าก่อนที่จะลงรายละเอียดไปมากกว่านี้ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นคอนเซ็ปต์ก่อน คอนเซ็ปต์ของโรงเรียนกีฬา คือคอนเซ็ปต์โรงเรียนกีฬานี่หมายความว่ายังไงฮะหมายถึงว่าเอ่อเป็นโรงเรียนที่เป็นแคมป์ฝึกสอนฟุตบอล สอนแบดสอนตะกร้อหรือยังไงฮะหรือว่าเป็นโรงเรียนก็คือไปอยู่ไปกินไปนอนไปเรียนที่นั่นเลย
ใช่ค่ะลักษณะคือเป็นโรงเรียนกินนอนเลยนะคะเราแบ่งเอ่อเป็นสอง part เพราะเราบอกอยู่แล้วนะคะเราให้การเรียนควบคู่กับกีฬาไปด้วยกัน
อืมครับ
เราจะไม่ให้ทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนี่เป็นพันธกิจของโรงเรียนเราเลยเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเลยฉะนั้นเด็กจะต้องเรียนทั้ง
อืม
วิชาสามัญ
ครับ
เรียนทั้งด้านฝึกซ้อมด้านกีฬาเด็กก็มีชีวิตก็คืออย่างที่บอกเราไม่ได้เป็น academy เราเป็นเราเป็นพักโรงเรียนแล้วมีพักค้าง
เออเออ
เรามีหอพักค้างให้นะคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเราเนี่ยจะให้เด็กเนี่ยพักค้างที่โรงเรียนเราเนี่ย เช้าขึ้นมาตีห้า
อืม
คุณต้องไปซ้อม
โห
ซ้อมตีห้าต้องไปซ้อมแล้ว
คือคือเขาจะแบ่งชนิดกีฬาเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะเด็กทุกคนมาใช่ค่ะตั้งแต่ตอนรับเนี่ยเด็กต้องแจ้งวัตถุประสงค์ก่อนว่าตอนสมัครเข้ามาว่าจะสมัครคัดเลือกเป็นนักกีฬากีฬาอะไร
เขาจะรู้ตัวเองเลยถูกไหม เออ
อย่างเช่นว่า ลูกของคุณเป้อยากเข้ากีฬา
ครับ เออเออ
ก็ต้องมาสมัครตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะว่าอยากเป็นนักกีฬากีฬา
เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเช้าเช้าเขาตื่นมาคือทุกคนอยู่หอพักหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตีห้า
เขาก็ไปซ้อม
ตีห้าแล้วก็จนจนเสร็จสิ้นการซ้อมก็ประมาณหกโมงครึ่ง
ครับ
ไม่เกินเจ็ดโมงทุกคนจะต้องมาทานข้าวเพราะว่าเรามีโรงอาหารให้เด็กจะต้องมาทานข้าวพอทานข้าวเสร็จเจ็ดโมงครึ่งรวมแถวเพื่อจะเดินไปเรียน
อืม โอ้โห ครับ คือเรียนเมื่อกี้ผมเห็นว่าป้ายชื่อโรงเรียนนะไม่ใช่โรงเรียนกีฬากรุงเทพ
ใช่ค่ะเพราะว่าวิชาสามัญนี่เราไปเรียนกับโรงเรียนในสังกัด กรุงเทพมหานครสำนักการศึกษา
อ๋อ
ซึ่งเรามีโรงเรียนทั้งหมดอ่ะสี่ร้อยสามสิบเจ็ดโรงเราก็ไปเรียนโรงเรียนที่อยู่ใกล้
เอออยู่ใกล้สนามซ้อมของเขา
อ่าอย่างเช่น ใช่ค่ะเพราะสนามซ้อมนี่เราใช้ศูนย์เยาวชนและศูนย์กีฬาเป็นสนามซ้อมนะคะแล้วก็เป็นที่ตั้งของหอพักด้วยนะคะนะคะ
อืม ครับก็คืออยู่ในละแวกเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วคือลักษณะเด็กก็จะเดินไปเรียนอย่างเช่น แห่งที่หนึ่งที่ดินแดงนะคะก็จะอยู่ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้วก็ เรียน ไปเรียนที่โรงเรียนวิชุทิศ
อ๋ออยู่แถวๆนั้น
ใช่ค่ะเดินไปเรียนได้ทุกเช้าก็จะมีครูคณาจารย์ครูเนี่ยของโรงเรียนกีฬาเราเนี่ย
โอ้สบาย ครับ อืม
ซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนเนี่ยไปส่ง
ครับ
ไปส่งเช้าหลังจากที่เจ็ดโมงครึ่งอย่างที่บอกไปเข้าเรียนวิชาสามัญ
อืม ครับ
พอถึงสองโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งเขาเลิกเรียนครูพวกนี้ก็ต้องไปรับเด็กเรียนกลับมา
มาซ้อม
มาซ้อมต่อ
โอ้โห
นะคะซ้อมต่อจนถึงประมาณ ทุ่มหนึ่งหรือหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งเพื่อที่จะเด็กกลับมาทานข้าวเย็น
ครับ
ทานข้าวเย็นนะคะแล้วก็รวมหอทุ่มครึ่งก่อนที่จะแยกย้ายขึ้นตึกนอน
ครับ พักผ่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้น
ตีห้า
ซ้อมต่อ
ใช่ค่ะกลางวันเราก็มีอาหารไปส่งนะคะจากโรงอาหารโรงเรียนกีฬาเราไปส่งอาหาร
อืม
ที่โรงที่โรงเรียนที่เรียนด้วยค่ะ
โอ้ ครับ อืมมีกี่ที่ฮะโรงเรียนกีฬากรุงเทพ
ตอนนี้เราขยายออกมาจากแห่งที่หนึ่งเนี่ยเราขยายออกเป็นอีกสองแห่งเป็นแห่งที่สองที่
อืม
ทุ่งครุ
ครับ
นะคะซึ่งเราอาศัยเรียนวิชาสามัญที่โรงเรียนนาหลวง
ก็คืออยู่ฝั่งธน
ใช่ค่ะเพื่อขยายโอกาสให้เด็กฝั่งธนเนี่ยได้ได้เข้ามาบ้างนะคะซึ่งเป็นการเรียกร้องจากประชาชนด้วยนะคะแล้วก็ไป
อืม ครับ
ฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ใกล้ๆกันข้ามถนนไปเรียนนาหลวงได้เลยนะคะ
<laughs> ครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งแห่งที่สามเกิดทีหลังสุดเป็นน้องเล็กสุดก็คืออยู่ที่มีนบุรีจะอยู่ที่
อืม
หอพักลักษณะฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสองพรรษา ส่วนการเรียนนี่เรียนที่วัดทองสำริด
อืม
ซึ่งก็เดินไปเรียนได้เหมือนกันทั้งสามแห่ง
อืม ครับเอ่อแล้วแต่ละที่อะฮะอย่างมีสามที่เนี่ยแต่ละที่มีทั้งระดับประถมทั้งมัธยมเลยไหมฮะ
ค่ะ ก็จะมีแตกต่างกันค่ะเพราะสามที่อาจจะแตกต่างกันแห่งที่หนึ่งอาจจะมีประถมแค่บางชนิดกีฬาอย่างเช่นยิมนาสติกเราต้องใช้เด็กเล็ก
อ๋อ อืมอืมอืม
นะคะแต่ชนิดกีฬาอื่นน่ะจะเป็นเด็กโตละ
ครับ
ก็จะเป็นแห่งที่สองกับแห่งที่สามแห่งที่สามเนี่ยจะเป็นเด็กเล็กอยู่แค่มสาม พอจบ แห่งที่สามเนี่ยก็จะมาส่งต่อแห่งที่สองกับแห่งที่หนึ่ง อ่า
อ๋อเพราะว่าก็ต้องดูชนิดกีฬา
ใช่ค่ะ
ของแต่ละที่ที่มีเปิดฝึกสอนด้วยนะฮะอย่างเช่นที่บอกว่ามีนบุรีเนี่ยที่บอกมีเฉพาะเด็กๆนะฮะเพราะว่าจะมีกรีฑามีฟุตบอลมีฟุตซอล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เรามีว่าย ค่ะแล้วก็ว่ายน้ำ
อ๋อมีว่ายน้ำ
ค่ะก็จะเป็นเด็กเล็ก
อ๋อพอเขาจบมสามจากที่นั่นปั๊บ
ก็มาต่อ
เขา อ๋อ
บางชนิดกีฬาก็จะมาต่อที่แห่งที่หนึ่งบางชนิดกีฬาที่แห่งที่หนึ่งไม่มี
ครับ
ก็ต้องไปต่อแห่งที่สอง ซึ่งแห่งที่สองเนี่ยอาจจะมีบางชนิดกีฬาที่แห่งที่หนึ่งไม่มีเพราะว่าอยู่ที่สนามฝึกซ้อม
อืม อืม
อย่างเช่นแห่งที่หนึ่งจะมีมวยปั้มยูโด
ครับ
เซปักเทนนิสอะไรประมาณนั้นที่ไม่ไม่มีที่แห่งที่หนึ่งค่ะ
อืมครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็คือ concept เดียวกันเป็นโรงเรียนที่เป็นฝึกสอนกีฬาด้วยแล้วก็เรียนโรงเรียนสามัญควบคู่ไปด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยต้องกินนอนอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่า อ๋อเวลามาอยู่กับเราเนี่ยตั้งแต่ตอนสอบแล้วเนาะ
ครับ เออ
ตอนคัดเลือก
ครับ
ทุกอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะเข้าอยู่โรงเรียนกีฬาเราได้ยังไง
เออ เออ
ใช่ไหมคะ
ยังไงบ้างฮะ
คุณเป้อยากทราบใช่ไหมคะเผื่อจะได้มีลูกหลานเข้ามาเราจะเปิดรับทุกๆเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
อืม
เราจะประกาศรับเนี่ยทางเว็บไซต์ประกาศโดยทั่วไปเว็บไซต์แล้วก็เว็บมีเพจเรามี
ครับ
Facebook ของโรงเรียนกีฬามีเพจของกรุงเทพมหานครแล้วก็มีของกองการกีฬา
อืม
สามารถผู้ปกครองคนไหนสนใจเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยพฤศจิกายนเรารับแล้วเราเปิดรับสมัครออนไลน์ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนโรงเรียนของเราโรงเรียนกีฬาไม่ได้เฉพาะเด็กกรุงเทพนะคะ
อืม ครับ
มาทั่วประเทศค่ะ
อ๋อทั่วประเทศ
ปีที่แล้วใต้สุดยะลาก็มา
อ้าว เข้าใจว่าโรงเรียนกีฬากรุงเทพก็น่าจะคนที่อยู่ภูมิลำเนาในกรุงเทพมหานคร
และเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนทั่วประเทศค่ะ
อ๋อเอาเอาแล้วบ้านไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ที่มาอยู่กับเรา ไม่เป็นไรค่ะเมื่อเมื่อเมื่อสอบตามขั้นตอนของเรา
อืม
ข้อที่หนึ่งก็คือจะสอบทักษะตามที่กีฬาที่เขาอยากได้นะคะอันที่สองจะทดสอบก็คือสมรรถภาพ
ครับ อืม
สุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือการสัมภาษณ์ทั้งผู้ปกครองเด็กว่ามีความพร้อมไหม
อ๋อ ครับ
เด็กสนใจจริงไหมเพราะว่าเด็กต้องรับให้ได้นะคะว่าคุณต้องมีความรับผิดชอบและทุ่มเทเพราะคุณต้องตื่นตีห้า
อืม ใช่ถูก
แล้วกลางวันคุณต้องไปเรียนอีกเย็นมาซ้อมอีก
ใช่ ใช่
แล้วเดือนหนึ่งได้กลับบ้านครั้งเดียวศุกร์สุดท้ายของเดือนเท่านั้นฉะนั้นคุณต้องห่างคุณพ่อคุณแม่กับผู้ปกครองใช่ไหมคะ
เออ ๆ ๆ ที่เข้าใจด้วยเนาะ อืม
ไหวไหม
อืม
ไหวไหมกับการที่ห่างครอบครัวจากคนที่เคยอยู่กับครอบครัวมาตลอดแล้วมาอยู่กับเราแต่เด็กพวกนี้ถ้าเราสัมภาษณ์แล้วเขามีความมุ่งมั่นทุกคนก็จะมีอ่าโกในใจมีเป้าหมายในใจอยากติดทีมชาติอยากเป็นเหมือนนักกีฬาท่านนั้นท่านนี้ที่เขามีอยู่ในดวงใจ
ครับ มี idol อยู่แล้ว
ใช่ก็จะเป็นความมุ่งมั่นแล้วก็จะคุยกับเขาว่าเอ๊ะคุณต้องมุ่งมั่นนะคุณต้องตรงนี้นะเมื่อผ่านสามด่านแล้วก็จะเป็นนักกีฬาของเราเราก็จะทำให้ให้ให้มีการเซ็นสัญญาและให้โอนโอนเข้ามากรุงเทพมหานครเพราะว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นนักกีฬาตัวแทนกรุงเทพของกรุงเทพมหานครจะต้องขึ้นทะเบียนพอเวลากรุงเทพมหานครมีรายการแข่งขันไม่ว่าเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติเด็กของเราก็จะไปคัดเลือกคราวนี้ระเบียบเนี่ยมันต้องเป็นว่าต้องขึ้นทะเบียนและมีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพมหานคร
อืม ไปแข่ง ครับ อ๋อ ใช่
ฉะนั้นเด็กที่มาทั่วประเทศก็จะมาเข้าทะเบียนบ้านเรามีทะเบียนบ้านกลางอยู่ที่
อ๋อ
อยู่ที่ดินแดง
เป็นทะเบียนบ้านกลางให้
ใช่อ่ะทุกคนก็จะมาเข้าทะเบียนบ้านกลางของเรา
อืมซึ่งอ่าสมมติเด็กบางคนบ้านอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเลย
ที่ดินแดง ยะลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วแบบเดือนหนึ่งที่บอกว่า อ่ะ มีเวลาให้กลับบ้าน บางคนก็อาจจะไม่ได้กลับ ก็อาจจะพักก็
ก็จะ ก็ต้องบอกแต่จริงๆเราจะพยายามคุยกับผู้ปกครองว่าอย่าทิ้งเด็กเขาจะขาดความอบอุ่นอย่างน้อยๆเนี่ยเราถึงได้สัมภาษณ์ไงคะ
รีแลกซ์ อืมเนาะ เนาะ อืม
มีญาติพี่น้องอยู่กรุงเทพไหมรับเขาไปอยู่เถอะอย่าให้เด็กต้องมาอยู่กับเราคือไม่ใช่ว่าเราไม่รักเรารักแต่ต้องเข้าใจเด็กเด็กก็คือเด็กเขายังโหยหาความอบอุ่นของครอบครัว
อืม อ่าจริงจริง
ก็อยากให้เขาสมบูรณ์แบบกับความอบอุ่นของครอบครัวด้วยนะคะคืออย่ามาแบบมองว่าโอ้ยอยู่กับเราต้องอยู่กับเราตลอดอยากให้เขาได้กลับไปอยู่กับครอบครัวมันจะมีความอบอุ่นมากกว่าค่ะ
อืม อืม ครับ อย่างที่ผอ.พรรณีได้เรียนให้ทุกท่านทราบนะฮะ ว่าคอนเซ็ปต์เนี่ย หลายๆคนผมเชื่อว่ามาเข้าโรงเรียนกีฬากรุงเทพเนี่ย เพราะว่าความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพ
ใช่ค่ะ
และการที่เป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ย มันไม่ได้ได้มาแค่ ฝึกฝนแค่เดือนสองเดือน แต่มันต้องฝึกทั้งร่างกายจิตใจทักษะกันตั้งแต่เด็ก ๆ แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมฮะว่าเด็กๆที่จบจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพแล้วไปประสบความสำเร็จไปต่อยอดเป็นนักกีฬาอาชีพเลยนะฮะ
เอาเอาอย่างนี้ได้ไหมคะว่าเอาแบบสดๆเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็จะมีไปเป็นตัวแทนของทีมชาติไทย อย่างล่าสุดเนี่ยกีฬาของเรานะคะ
โอ้ ครับ
ก็ก็คือเด็กม ห้าเราอะค่ะ เด็กนำโชคนักเรียนกีฬาของเราเนี่ยได้ไปเยาวชนแข่งขันเยาวชนกีฬาโลก
โอ้โห
กีฬาโลกเลยนะคะ ที่ประเทศเปรู
ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเนี่ยจะเดินทางไปแข่งขันแล้ว
นน้องยังเรียนอยู่
เรียนอยู่
ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพ
ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
อืม
จริงๆมีจักรยานมีกีฬามีหลายชนิดกีฬาวอลเลย์บอลก็มี
ที่เป็นทีมชาติ
ใช่ที่เขาขอตัวสมาคมขอตัวเพื่อไปรับใช้ชาติ
ซึ่งซึ่งเวลาสมาคมขอตัวการดูแลการฝึกซ้อมก็เป็นหน้าที่ของสมาคมแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะมันการ train มันจะเข้มข้นกว่าละ
ใช่ค่ะและนอกจากนั้นนะคะเขายังดึงตัว โค้ชของเราเนี่ยไปเป็นผู้สอนให้ด้วย
โอ้แสดงว่าโค้ชเรามีความใกล้ชิดแล้วก็มีความสามารถ
ในทีมชาติด้วย มีศักยภาพ ใช่ค่ะก็มีตรงนั้น
อือหือ
และมีบางอย่างที่คุณเป้บอกนะคะ
ครับ
ที่จบแล้วที่ประสบความสำเร็จนะคะก็มี อย่างเช่นนักกีฬาจักรยานเราหลายท่านเนี่ยก็ไปเป็นทหาร โอ้โห
ยยังไงฮะหมายถึงว่าเป็น
เขาเขาจบม หก
เออ
เอาไปเรียนต่อไปสอบต่อในในทหารอากาศทหารเรือทหารอะไรพวกเนี้ยเพื่อเป็นในเรียนในนักเรียนในร้อยทหารนะ
อืม โอ้โหเพราะว่าเรื่องความแข็งแรงของร่างกาย
ใช่ค่ะ และสมรรถคือเขามี skill ที่ดีเขามีตัวแต้มต่อคือทักษะที่ดี
อืม ใช่ใช่
ของของความเป็นนักกีฬา
อืมเพราะว่าอย่างอย่างเหล่าทัพเองเนี่ยเขาก็จะมีนักกีฬา
ใช่ค่ะเป็นตัวแทนเหล่าทัพเพื่อไว้แข่งขันกีฬาด้วย
อ๋อ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ที่เรียนจบจากโรงเรียนกีฬาก็ไปบรรจุ
ใช่
เป็นอ่าอยู่ในทหารของเหล่าทัพเพื่อที่ไปเป็นนักกีฬาของเหล่าทัพด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีบางคนที่เขาอยากเรียนต่อมหาลัยก็มีเราก็มีโควต้าโครงการช้างเผือก
อืม เออเออเออยังไงฮะ
อ่า อย่างเช่นว่าจะมีจะมีลักษณะของการช้างเผือกจะมีแบบคุณเป็นนักกีฬาระดับไหนระดับไหนคุณจะได้อย่างเช่นล่าสุดก็คือจุฬาลงกรณ์ก็จะมาขอรับเรา
ครับ อืม
มารับสมัครเราเลยเด็กม หกของเรา
ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเข้าคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรลักษณะแนวนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
และที่ที่ที่สำคัญก็คืออยากพูดถึงเรื่องทุนเอราวัณเพราะว่ามีนักเรียนเรียนกีฬาของเรา
ครับ เออ
ได้รับทุนเอราวัณอย่างอย่างอย่างเมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้วนักกีฬาบาสเราอันนี้ได้ติดแพทย์
คือ ครับ
แล้วก็ไปขอทุนเอราวัณเรียน
อ๋อ
ทุนเอราวัณเป็นทุนของกรุงเทพมหานครค่ะ
เป็น ครับผม
ใช่ค่ะเพื่อเพื่อ
แล้วน้องแล้วน้องคนนี้จบจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพเขาเล่นบาส
ใช่
แต่เขาเรียนเก่งด้วย
ใช่ค่ะแล้วสอบติดแพทย์ด้วย
สอบติดหมอ โอ้โห
แล้วก็ไปได้ทุนเอราวัณต่อไปเขาอาจจะเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลวชิระอ่า
เออทุกวันนี้ทุกวันนี้เห็นบอกว่า
ยังเรียนอยู่ปีสามปีจะขึ้นปีสี่แล้วปีสาม
แต่เรียนคณะแพทยศาสตร์
ใช่ค่ะแล้วก็มียังมีบางส่วนที่ได้ทุนเอราวัณแล้วก็ไปเรียนต่อกับเราก็คือไปต่อคณะอื่นที่เป็น เกี่ยวกับทางด้านครุศาสตร์
อืม
ต่อไปอนาคตเขาก็จะเป็นครูใน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงของของกรุงเทพมหานคร การใช้ได้ทุนเอราวัณถึงได้บอกว่า
โอ้โฮ ครับ
อ๋อมันก็มีช่องทาง channel ที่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 จะตรงนั้นได้
ใช่ ครับ
หรือบางคนนักแล้วไม่ใช่ว่าเด็กจะประสบความสำเร็จทั้งหมด
อือ ๆ ๆ
บางบางบางคนก็อาจจะไม่ไม่ได้ชอบทางนั้น ก็มีการกลับมาเป็นอาสาสมัครมาเป็นครูของเรา เพราะความผูกพันกับโรงเรียนกีฬาก็มี
อื ม ครับ คือพอได้ฟังข้อมูลวันเนี้ย เรียนโรงเรียนกีฬาไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปเป็นนักกีฬา
ใช่ค่ะ
บางคนมี idol มีความฝันและทักษะไปถึง ก็ต่อยอดไปเป็นนักกีฬาอาชีพได้ ไปเป็นทีมชาติได้
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องของกีฬามันเปิดกว้างมาก อุตสาหกรรมการกีฬา
มากกว่า
ณ ปัจจุบัน
โอ้มีบางคนไปเรียนต่อมหาลัยเสร็จแล้วก็ไปรับอยู่บริษัทเป็น
โอ้
organize ที่เกี่ยวข้องกับกีฬา
อุตสาหกรรมกีฬาเหมือนกัน
ใช่วงการกีฬาเขาก็หนีไม่พ้นตรงนี้แต่ก็เป็นเป็นหน้
โอ
ทางหนึ่งที่เขาสามารถที่จะไปต่อยอดได้ค่ะ
ครับ อืม นี่ โอ้โฮ ชายหญิงได้หมดใช่ไหมครับ รับสมัคร
ได้หมดค่ะแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะสมมุติว่าสมัครอย่างอย่างลูกหลานคุณเป้สมัครมาอยากอยู่กีฬาแต่เรียนไปปีสองปีแล้วไม่ไหว
อือๆ ๆ เออ ๆ อยากเปลี่ยน
เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เราจะจะให้อาจารย์เนี่ยมาดูแล้วก็ให้เด็กไปทดสอบถ้าเด็กเนี่ยอาจจะกีฬาแล้วปรับไปเป็นจักรยานก็ได้
เออ
เพราะมันโอเคเขาอาจจะไม่ไม่ไม่ไหวทางนั้นเขาที่แรกเขาคิดว่าเขาไปได้เสร็จแล้วเขาไปไม่ได้เปลี่ยนกีฬาได้ไม่ใช่ว่าคุณสมัครเข้ามากีฬาแล้วคุณต้องอยู่กีฬาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อาถูก ครับ อืม ครับอืม พวกสิทธิ์อะไรต่าง ๆ นี่คือเรียนฟรีด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะเรามีเสื้อผ้าให้ฟรีทั้งชุดฝึกซ้อมชุดแข่งขันแล้วก็อุปกรณ์ฝึกซ้อม
อืม
แล้วทุกครั้งที่ไปแข่งขันเนี่ยเราก็ support พานักกีฬาไปแข่งขันแล้วก็ในระหว่างแข่งขันน้องๆได้มีเลี้ยงฝึกซ้อมไปเลี้ยงแข่งขันด้วยนะคะ
อืม นี่ไง นี่ไง เออ น้อง ๆ ถึงบอกว่า อืม ครูครับ
เขามีเงินเก็บด้วยนะคะ
มี มีแข่งที่ไหนอีกไหมครับ <chuckles>
ใช่คือเด็กๆเขาก็จะเราก็จะเอ่อเบี้ยเลี้ยงเราก็จะจ่ายให้เด็กด้วยเพราะว่าตามระเบียบเขาที่เขาได้อย่างเช่นเขาเป็นตัวแทนกีฬาของกรุงเทพมหานครไปแข่งขันแมตช์ใหญ่ๆหรือแมตช์ไม่ต้องอื่นไกล
เออ อ๋อ ครับ อือ ๆ ๆ
ไปไปแมตช์เนี้ยโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็มีเบี้ยเลี้ยงนะคะ
ครับ นี่ไง นี่ไง เห็นไหมครับ คืออนาคตเนี่ยเปิดกว้าง เพราะอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นรายการว่าอาชีพ ณ ปัจจุบันเนี่ยถูก disrupt ด้วยโลกเทคโนโลยีเยอะมาก แต่ขณะเดียวกันอาชีพนักกีฬาเนี่ยเป็นอาชีพที่
ค่ะ
ณ ปัจจุบันสังคมไทยเนี่ยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและเป็นที่ยอมรับ และถ้าต่อยอดไปเป็นนักกีฬาอาชีพได้ โอ้โฮ นั่นหมายถึงว่าค่าจ้าง สปอนเซอร์ เป็นนายแบบถ่ายแบบ โอ้โฮ
ไปหมดค่ะไม่ต้องอื่นไกล
เพียบ
นักบอลเรานะคะไปเล่นสโมสรเนี่ย
เออ โอ้โฮ
เดือนละเป็นแสนค่ะ
เป็นแสนดังๆอืมครับ
แต่แต่อยากจะบอกว่า เขาจะประสบความสำเร็จอันนี้ได้นะเขาต้องเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ
อาจริง จริง
ต้องมีความรับผิดชอบอย่างยิ่งเพราะว่าต้องบอกว่า
อืม
รับผิดชอบอดทน
ครับ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นเพราะไม่อย่างนั้นเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้
ครับ ทีมงานขอ คิว อาร์ Code นิดนึงนะฮะเผื่อใครสนใจจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมอันนี้เนี่ยเป็นลิงก์ที่สแกนเสร็จปั๊บไปที่ Facebook ของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเลย
ใช่ค่ะ
จะเปิดรับสมัครกันเป็นประจำ
พฤศจิกาใช่ค่ะ
พฤศจิกายน ของทุกปี
ใช่ค่ะแล้วรับสมัครไม่จังไม่ต้องกังวลนะคะอยู่ต่างจังหวัดแล้วมาสมัครไงเรารับสมัครทางออนไลน์ด้วย
อ่าโอเคก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็คือนโยบายในการส่งเสริมด้านกีฬาวันนี้เราเจาะไปที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเลยนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับขอบพระคุณนะครับคุณพรรณี
ใช่ค่ะ
อังคณานิจรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครครับขอบคุณมากครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนลาเลยนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร